สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาหาเก็บเห็ดนี่จ้า เห็ดมันปูเกิดแล้วเด้อ นี่เด้อ งามคักงามแน่ นี่จ้า เห็ดมันปู เห็ดคอนตาแลน เกิดแล้วจ้า นี่จ้า กำลังงามๆ พุ้น โอ้ย หลายคัก พุ้นนะ พุ้นนะ หลายคัก พี่น้อง เกิดแล้ว เกิดแล้ว มาเก็บเห็ดกันเด้อ นี่เด้อ เห็ดคอนตาแลนเกิดแล้วจ้า นี่จ้า เบิ่งแน่ งามคักงามแน่ นี่กำลังงามๆ นี่ โอ้ย มาเด้อ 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 เก็บเห็ด ปาด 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 หลายคัก หลายคัก พุ้นนะ สับลาบอยู่ มาเด้อ พุ้นนะ เก็บเห็ด หลายคักหลายแน่ สับลาบอยู่ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง เก็บเห็ดเด้อ เก็บเห็ดคอนตาแลน เก็บเห็ดมันปู นี่ นี่ เห็ดมันปูนอร์เวย์เกิดแล้วเด้อ นี่ทางเหนือเกิดแล้วเด้อจ้า นี่ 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 งามคักงามแน่ มาเด้อ มาเด้อ เก็บเห็ดเด้อจ้า นี่จ้า